สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับข้าวตอนชาแนลนะครับวันนี้เป็นร้านดังนะครับแล้วก็เราไม่เคยทำวิดีโอสักทีนะครับชื่อร้านครับ ใช่ครับร้านไส้อั่วดำรงนะครับจริงๆก็คือเป็นร้านดังในเชียงใหม่เลยนะครับใครมาเชียงใหม่ต้องทานนะครับสำหรับร้านนี้วันนี้เราสั่งเป็นชุด เซต box นะครับมีทั้งหมูมีทั้งไส้อั่วแล้วก็ข้าวเหนียวน้ำพริกนะครับน่าจะมาครบเลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าตอนนี้รสชาตินะครับจะยังเป็นเหมือนเดิมที่ทุกคนคุ้นชินไหมแต่บอกเลยว่านี่คืออันดับหนึ่งละนะครับในความรู้สึกผมนะผมว่านี่คืออันดับหนึ่งที่คนมาจากต่างจังหวัดต้องนึกถึงร้านนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับร้านไส้อั่วดำรงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มากันละครับ นี่ครับ ไส้อั่วดำรงนะครับแล้วก็นี่หมูทอดนะครับแล้วก็มาด้วยแหนมทอดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาชิมนะครับนี่ เราเอานี่ก่อนนะผมสั่งมาเป็นเซต box นะครับเนี่ยเป็นกล่องนะครับก็มีข้าวให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชิมครับนี่ พระเอกนะครับไม่ต้องจิ้มเนาะนะครับแป๊บนึงไส้อั่วนะครับ เข้มข้นนะครับแล้วก็ หนังบางกรึบนะครับตัวหมู หอมเครื่องพริกนะครับในการทำไส้อั่วแบบต้นฉบับแบบเหนือๆนะเดี๋ยวลองผมนี่ผมชอบเอาจิ้มกับนี่น้ำพริกหนุ่มนี่อุ้ย นะครับหนึ่งคำเน้นๆนะครับเนี่ย ได้ความเผ็ดของน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ความร้อนแรงของตัวของเครื่องนะครับตบด้วยข้าวเหนียวนี่ บอกเลยครับไส้อั่วดำรงรสชาติยังเหมือนเดิมหยุดครับ นี่ครับมาอีกครับนี่ signature อีกอันนะนี่อุ้ยหมูทอดขออนุญาตใช้มือนะครับ ผมทานคนเดียวอยู่แล้วนี่อุ้ยหมูทอดครับเน้นๆหนึ่งคำครับ หมูทอดที่นี่นะครับ รับรองว่านุ่มนะครับแล้วก็ แป้งบางมากดอย นะครับรสชาติหมูเต็มๆน้ำกับน้ำจิ้ม นี่นะครับน้ำพริกหนุ่มของผมเนี่ยนะครับนี่หนึ่งคำเน้นๆนะครับ สำหรับตัวของหมูทอดนะครับ พอได้น้ำจิ้มไปปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำพริกเนี่ย เพิ่มรสชาติความนัวความเผ็ดนะครับได้นะครับอันนี้กินคู่กับอะไรก็อร่อยนะครับน้ำพริกหนุ่มเนี่ยนะครับ แล้วก็หมูเนี่ยมาเต็มคำแล้วก็แป้งน้อยมาก นะ มาดูอันนี้ผมไม่ค่อยอันนี้ไม่ค่อยได้กินนะครับไม่ค่อยสั่งทานนะอันนี้น่าจะแหนมนะครับเนี่ย ขอคำโตๆเลยครับนี่เดี๋ยวกัดทีเดียวรู้เรื่องนะครับ เกือบโดนลูกโดด แหนมนะครับ ข้าวแหนมนะครับไปทอดนะครับไม่ เปรี้ยวนะ เปรี้ยวนิดหน่อยๆนะครับที่เหลือก็จะเป็นรสชาติของหมูนะครับแล้วก็ตัวของอะไรนะ หนังหมูใช่ไหมนะครับมาเต็มแล้วก็มีลูกโดดอยู่ตรงกลางนะครับ บอกได้เลยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับสำหรับไส้อั่วดำรงนะครับผ่านครับวันนี้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ชุดรวมเซต box นะครับมีทั้งหมูมีทั้งไส้อั่วนะครับมาพูดถึงไส้อั่วก่อนนะครับรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับอร่อยนะครับเข้มข้นตัวหนังของไส้จะบางแล้วก็กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ความอัดแน่นของสมุนไพรมาเต็มนะครับยังไงก็ยังไม่ผิดหวังนะยังได้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับส่วนหมูแล้วก็เครื่องอย่างหมูทอดหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นปกตินะครับเป็นรสชาติ original นะครับแนะนำว่าทานกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ไอตัวน้ำพริกนะครับจะเพิ่มรสชาติแล้วผมบอกได้เลยว่าไส้อั่วดำรงวันนี้ยังเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยและอร่อยอยู่ครับปกติเลยครับเด็ดครับ